Bangkok Gossip กระซิบ
คุณผู้ชมครับบอกได้เลยนะครับว่าตอนนี้น่ากลัวมากเพราะว่าบอสเนี่ยได้รับเชิญมานะครับที่บ้านหม่อมสลักจิตอุ๊ยคุณผู้ชมอุ๊ยสวัสดีครับพบกับบอสนะฮะและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบนั่นเองนะครับผมตอนนี้นะครับบอสอยู่ที่พารากอนซีนีเพล็กซ์นะครับศูนย์การค้าสยามพารากอนนั่นเองกับงานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องหม่อมบรรยากาศตอนนี้น่ากลัวมากเพราะว่าบอสเนี่ยเหยียบมาที่บ้านหม่อมสลักจิตแล้วคุณผู้ชมอุ้ยหันเฮ้ยอุ้ยตกใจ เฮ้ยตรงนี้เฮ้ยคุณผู้ชมน่ากลัวจริงๆหันไปทางไหนก็มีแต่รูรูเยิบ love you หรือเปล่าไม่ใช่เดี๋ยวเราไปคุยกับเหล่านักแสดงแล้วก็ทีมงานกันนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยมันแตกต่างจากเรื่องอื่นยังไงบ้าง โอ้ย
เป็นหนังไทยสยองขวัญชวนขนลุกละส่วนเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องนี้ล่ะจะน่ากลัวแค่ไหนแล้วก็คงต้องให้ผู้กำกับเขามาเมาให้ฟังแล้วล่ะครับ
วันนี้เนี่ยเรามางานเปิดตัวหนังสยองขวัญเรื่องอะไรครับผม
หม่อมครับเป็นเรื่องของหม่อมหลวงตกอับคนหนึ่งครับที่ใช้ชีวิตสงบสงบอยู่ในจังหวัดที่ห่างไกลวันดีคืนดีก็มีแก๊งเด็กนรก5คนเข้าไปรบกวนความสุขของเขาครับเขาก็เลยต้องแสดงอำนาจ
เห็นบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่อยากใช้คำว่าหนังผีเรียกว่าหนังสยองขวัญ
จริงๆเราก็จะไม่ได้เรียกว่าผีเลยเป็นหนังปีศาจอยากให้คนดูมาดูครับช่วงท้ายนี่คือบีดแทบจะไม่ได้หายใจเลยครับ
แล้วทำไมตัวละครหม่อมเนี่ยต้องเป็นพี่เออัญชลีมาเล่นนะครับ
ผมรอมา 16 ปีนะครับอยากร่วมงานพี่เอมาตลอดพอเขียนบทหม่อมเสร็จปั๊บพี่เอครับเชิญครับ
ตอนนี้นะครับอยู่กับหม่อมหรือว่าพี่เออัญชลีนะครับสวัสดีครับได้ข่าวว่ากลับมาเล่นภาพยนตร์ในรอบ 16 ปีเลยใช่ไหมครับพี่เอ
ใช่ค่ะแอบอายนะเนี่ย16 ปีหายไปไหนคือไม่มีใครจ้างหรือว่ายังไง
บอกเขาไปว่าจริงๆแล้วอะเรารวยแล้วใช่ไหมครับพี่ พี่เอรับบทเป็นใคร
ก็เป็นหม่อมสลักจิตนะคะ character ก็จะเป็นผู้หญิงลึกลับนิดนึงแล้วก็แบบว่าต่อต้านสังคมจะชอบอยู่คนเดียวเงียบๆ
เวลาหม่อมทำหน้าดุเนี่ยเป็นยังไง3 2 1ดุมา พอแล้วหม่อม ถ้าสมมติว่าผมเนี่ยเป็นคนที่เข้าไปก่อกวนหม่อมในบ้านหม่อมจะทำอะไรกับผมครับ ขอโทษครับผมแค่หิวข้าว
หม่อมก็หิวค่ะหม่อมก็หิวค่ะก็มาดูหนังไทยกันนะคะจะเรื่องหม่อมแล้วก็เรื่องอื่นให้หนังไทยมันพัฒนาเดินไปด้วยกันก้าวไปด้วยกันทุกเรื่องเลยค่ะ
พอถ้าไม่มาหม่อมจะทำหน้ายังไง อันนี้หิวข้าวไม่ใช่เหรอฮะ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาพูดคุยกับนักแสดงจากเรื่องหม่อมกันต่อไปฟังกันครับ
อยากรู้มากเลยว่าเรารับบทเป็นใครและ character เป็นไง
รับบทเป็นปันค่ะ ปันจะมี character แบบสาวแบบแสบๆกวนๆปากเก่งแต่ว่าไม่สู้คนค่ะ แล้วก็จะไม่ค่อยถูกกับมีนนะคะ
ในเรื่องรับบทเป็นมีนค่ะก็สมชื่อเลย mean girl ประจำแก๊งอยากสวยตลอดเวลาใครมาแบบเด่นกว่าฉันฉันก็จะตบทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
ในเรื่องเนี่ยเราแบบไปทำอะไรให้กับหม่อมสลักจิตเขาถึงแบบมายุ่งกับเรา
ในเรื่องอ่ะพวกเราอ่ะไปที่บ้านหลังเนี้ยได้เพราะว่าต้องทำโปรเจกต์จบเข้าไปในบ้านหลังนี้เพื่อที่แบบว่าจะไปเอาเกี่ยวกับลายผ้าค่ะแต่ว่ากลายเป็นเข้าไปในบ้านหลังเนี้ยแล้วกลายเป็นไปเจออย่างอื่นที่มากกว่านั้น
เจอหม่อมสลักจิตในเรื่องเนี่ยเรากวนเขายังไงบ้าง3 2 1หม่อมมา
มึง ไม่ชอบอีแก่นี่เลยอะ
น่ารำคาญมากก็ไม่ชอบ
ในเรื่องหม่อมเราเล่นเป็นใคร
รับบทเป็นไอซ์นะครับผมจะมีความเป็นผู้นำของกลุ่มนะครับผมคอยแก้ปัญหาให้กับแก๊งแล้วกันนะ
เราบทเป็นฟิล์มนะครับก็จะเป็นคนที่ดื้อกวนซนทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองรอด
เพราะตอนนี้หนังเข้าโรงแล้วอยากให้ทั้งสองท่านนะครับเชิญชวนมาดูเรื่องนี้กันนิดนึงครับผม
เรื่องนี้นะครับคนที่กลัวรูอะครับก็จะไม่ค่อยแบบมาดูอะไรเงี้ยแต่ก็อยากให้เปิดใจนะครับใครกลัวรูก็ปิดตาดูก็ได้ครับผม
แล้วถ้าหม่อมอยู่ตรงนี้ล่ะอยากเห็นท่าน่ากลัวแบบตกใจของเรา3 2 1หม่อมอยู่นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหม่อม
Bangkok Gossip กระซิบ